เธอชอบเงินแบบไหนให้เอาปากกามาวงเป็นเหรียญหรือว่าเป็นแบงก์ก็ใช้ใจได้ทุกตรง เหรียญ1 บาทหรือเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทหรือเหรียญ10 บาทหรือจะแบงก์20 50 100 500แบงก์พัน ทุกประเภทนั้นใจได้หมด
จากเพลงที่จบไปเด็กๆคงได้เห็นเงินมากมายเลยนะคะที่เราเอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้ซื้อของรอบๆตัวของเราเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเงินเนี่ยมี2ประเภทหลักๆเลยนะคะประเภทแรกเป็นเงินแบบเหรียญค่ะและอีกหนึ่งประเภทเป็นเงินแบบธนบัตรหรือเราเรียกว่าแบงค์นั่นเองค่ะ พาเด็กๆมารู้จักเหรียญ1บาทกันเลยค่ะเหรียญ1บาทมีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะแล้วก็มีสีเทาค่ะบนเหรียญจะมีเลข1เขียนไว้ทั้งเลข1อาราบิกและก็เลข1ไทยเลยค่ะ เหรียญ1บาทมีค่า1ต่อไปเหรียญ2บาทค่ะเหรียญ2บาทนั้นมี2แบบค่ะแบบแรกเป็นสีเงินและอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นสีทองค่ะบนเหรียญนะคะก็มีเลข2ทั้ง2อาราบิกและ2ไทยเขียนอยู่เลยค่ะ เหรียญ2บาทมีค่า1 2ต่อไปเหรียญ5บาทค่ะเหรียญ5บาทนะคะก็มีลักษณะกลมๆเช่นเดียวกันเป็นเหรียญที่มีสีเงินค่ะมีเลข5เขียนไว้อยู่บนเหรียญค่ะทั้งเลข5ไทยและก็เลข5อาราบิกเลยนะคะ เหรียญ5บาทมีค่า1 2 3 4 5ต่อไปเหรียญ10บาทค่ะเหรียญ10บาทมีสีทองอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยสีเงินค่ะเด็กๆบนเหรียญนะคะมีเขียนไว้เป็นเลข10อาราบิกและเลข10ไทยเลย เหรียญ10บาทมีค่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปมาดูแบบธนบัตรกันบ้างค่ะหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็นแบงค์นั่นเองค่ะเด็กๆธนบัตรใบแรกคือธนบัตรใบละ20บาทค่ะมีสีเขียวๆรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนแผ่นกระดาษนะคะ มีเลข20เขียนอยู่ทั้งเลข20อาราบิกและเลข20ไทยเลยค่ะ และนี่คือค่าของเลข20ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไปเป็นธนบัตรใบละ50บาทค่ะธนบัตรแบบนี้จะมีสีฟ้าค่ะเด็กๆแล้วก็มีเลข50เขียนอยู่นะคะทั้งเลขที่เป็นแบบเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกเลยค่ะและนี่คือ50บาทโอ้โหค่าของ50เยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปคือธนบัตรใบละ100 บาทค่ะเด็กๆ ใบนี้มีสีแดงค่ะ มีเลข100เขียนอยู่ทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกเลยค่ะ และนี่ก็คือค่าของ100 บาทค่ะ เยอะมากๆเลย ตามติดๆมาด้วยธนบัตรใบละ500 บาทค่ะ แบบนี้นะคะจะมีสีม่วงค่ะเด็กๆ มีตัวเลข500เขียนอยู่นะคะ ทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกค่ะ และนี่คือค่าของธนบัตรใบละ500 บาทค่ะ โอ้โห เยอะมาก และต่อไปเป็นธนบัตรที่มีค่ามากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือธนบัตรใบละ 1,000 บาท ธนบัตรใบละ 1,000 บาทจะมีสีเทาค่ะ และก็มีเลข 1,000 บาททั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกเขียนไว้อยู่บนธนบัตรค่ะ และนี่ก็คือค่าของธนบัตร 1,000 บาท โอ้โห เยอะมาก เด็กๆ เห็นไหมคะว่ามีธนบัตรมากมายหลายแบบมากๆเลย และในตอนนี้ค่ะ เราจะมาเล่นเกมเปรียบเทียบค่าของเงินกันค่ะ โดยคุณครูนะคะจะมีเจ้าจระเข้ อ้าปาก เจ้าจระเข้ตัวนี้นะคะ จะอ้าปากไปทางเงินที่มีจำนวนมากกว่าเสมอค่ะ มาดูที่ข้อแรกกันเลย เหรียญ1 บาทกับเหรียญ10 บาท เอ๊ะ เจ้าจระเข้จะอ้าปากไปกินด้านไหนนะ ด้านไหนมากกว่านะ งั้นเราลองมานับกันค่ะ ด้าน1มีจำนวน 1 ส่วนด้านเหรียญ10มีจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห ด้านเหรียญ10เนี่ยมีจำนวนมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าจระเข้จะ อ้าปากไปทางด้านนี้นั่นเองง่ำง่ำ ต่อไป เป็นเหรียญ2 บาทกับเหรียญ5 บาท เรามานับกันดูค่ะ เหรียญ2 บาทมีจำนวนเงิน 1 2ส่วนด้านนี้เหรียญ5 บาท 1 2 3 4 5 เจ้าจระเข้จะกินด้านไหนที่มีค่ามากกว่ากันคะ ด้านนี้หรือว่าด้านนี้ ด้านนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ นี่เลย เหรียญ5 บาทมีค่ามากกว่าเหรียญ2 บาทค่ะ
และเจ้าจระเข้นั้นก็คือเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองค่ะ โดยเจ้าเครื่องหมายนี้นะคะ จะอ้าปากไปหาด้านที่มีค่ามากกว่าเสมอค่ะเด็กๆจำเอาไว้ให้แม่นเลยนะคะ
งานมอบหมายวันนี้ให้เด็กๆเล่นเกมจำแนกเหรียญและธนบัตรค่ะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ หาเหรียญหรือว่าธนบัตรมาเยอะๆเลย หลังจากนั้นนะคะนำภาชนะเนี่ยมาจำแนกใส่เอาไว้นะคะ อย่างเช่นตะกร้าที่ 1 ใส่เหรียญ1 บาท ตะกร้าที่ 2 ใส่เหรียญ2 บาท ตะกร้าที่ 3 ใส่เหรียญ5 บาท ตะกร้าที่ 4 ใส่เหรียญ10 บาท หลังจากนั้นค่ะให้เด็กๆเนี่ยนำเหรียญที่ปะปนกันอยู่ในกระปุกนะคะ มาจำแนกใส่ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าหากว่าใคร advance แล้วสามารถเพิ่มเลเวลความยากโดยใช้ธนบัตรเป็นแบงค์มาจำแนกได้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอตอนเล่นจำแนกเหรียญมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูส้มโอต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ